สวัสดีทุกท่านนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการสอบผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามจิ๋วในปี 2565 ซึ่งในปีนี้ได้มีการจัดสอบที่สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม และที่ศาลอาญาค่ะ เมื่อสอบผ่านเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาแล้วจะต้องมาทำการฝึกอบรม และก็พักอาศัยอยู่ที่สถาบันแห่งนี้ด้วยนะคะ ในการสอบสนามจิ๋วเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 วันนะคะ โดยในวันแรกจะเป็นการสอบกฎหมายศัพท์บัญญัตินะคะ ประกอบไปด้วยกฎหมายอาญาจำนวน 2 ข้อ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์จำนวน 3 ข้อ และก็ในวันที่ 2 จะเป็นการสอบกฎหมายวิชาพยานหลักฐาน 1 ข้อ และกฎหมายวิชาเลือก โดยมีให้เลือกทั้งสิ้น 8 วิชาค่ะ วิชาแรกก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ วิชาที่ 2 ก็คือกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว วิชาที่ 3 ก็คือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา วิชาที่ 4 ก็คือกฎหมายภาษีอากร วิชาที่ 5 ก็คือกฎหมายแรงงาน วิชาที่ 6 ก็คือกฎหมายล้มละลาย วิชาที่ 7 ก็คือกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ และวิชาที่ 8 คือกฎหมายวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคค่ะ โดยกฎหมายที่เป็นวิชาเลือกก็จะให้ผู้สอบทำเฉพาะวิชาที่เลือกนะคะ โดยสอบเพียงแค่ 1 วิชาจำนวน 1 ข้อ และก็จะมีการสอบวิชาภาษาอังกฤษจำนวน 3 ข้อค่ะ สำหรับในวันที่ 3 จะเป็นการสอบกฎหมายวิธีสบัญญัติ โดยที่สอบก็คือวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาจำนวน 2 ข้อ และกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งอีกจำนวน 2 ข้อค่ะ สำหรับวันเวลาในการสอบ รวมไปถึงข้อปฏิบัติในการเข้าสอบข้อเขียน และมาตรการทางสาธารณสุขในการเข้าสอบข้อเขียน ก็จะมีรายละเอียดปรากฏดังภาพที่หน้าจอตรงนี้นะคะ ถ้าใครต้องการจะฟังโดยละเอียดแล้วก็ แนะนำให้กลับไปฟังคลิปในการสอบสนามเล็ก 2565 คลิปก่อนนะคะ อันนั้นก็ได้อธิบายไว้โดยละเอียดค่ะ อาคารทั้งหมดที่เราเห็นในวิดีโอตรงนี้นะคะ คือจะเป็นอาคารที่ประกอบไปด้วยสถาบันพัฒนาข้าราชการศาลยุติธรรม ศาลแขวงพระนครเหนือซึ่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่แจ้งวัฒนะ เมื่อปรับปรุงอาคารตรงรัชดาเสร็จเนี่ยก็จะมีการย้ายสำนักงานกลับมาที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นศาลอุทธรณ์ ศาลแพ่ง ศูนย์อาหาร และก็ศาลอาญา อาคารเหล่านี้เนี่ยจะสามารถไปมาหากันได้โดยการเดินหรือว่าการขับรถก็ตาม เวลาที่เรามาทำงานเนี่ยเราก็จะสามารถเดินจากตึกหนึ่งไปยังอีกตึกหนึ่งโดยใช้ถนนที่อยู่ด้านในได้นะคะ และก็มีตึกที่ใกล้กันนะคะ นั่นก็คือทางด้านซ้ายมือเป็นสำนักงานอัยการนะคะ อัยการก็จะเดินจากตึกนี้นะคะ ไปที่ศาลเวลาที่ต้องเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีนะคะ จะเป็นตึกเดียวที่ไม่ได้เชื่อมกันกับอาคารที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ ถัดจากอาคารสำนักงานของทางอัยการเนี่ยตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทางถนนรัชดาภิเษกเนี่ยก็จะมีสน.พหลโยธินอยู่นะคะ ในการทำคดีในเขตอำนาจของพนักงานสอบสวนในบริเวณนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสน.พหลโยธิน ดังนั้นในการทำงานของทางตำรวจที่ต้องประสานงานร่วมกันกับทางอัยการ รวมไปถึงการที่จะต้องส่งฟ้องดำเนินคดีต่อศาลเนี่ยก็จะทำให้มีความสะดวกในเรื่องของการเดินทาง ก็ถือว่าเป็นการแนะนำพื้นที่โดยรอบนะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ